ก็เดี๋ยวเราจะมากิน นัมบังนะคะนัมบังก็ขนาดยังร้อนอยู่อันนี้เดินเดินดูอย่างอื่นไปรอบนึงนะคะก็ยังร้อนอยู่นะคะเป็นนัมบังเป็นตัวไก่คาราเกะนะคะแล้วก็ซอสนัมบังเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง อันนี้เขาก็จะคลุกซอสให้มาแล้วนะคะโทษทีนะแสงแสงจะนี่หน่อยนะ เพราะว่าที่นี่เขาจะไฟแบบด้านนี้มันจะสลัวสลัวละแต่ไก่ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะชิ้นใหญ่มากเลย ก็จะเป็นไก่คาราเกะนั่นแหละของญี่ปุ่นแล้วก็ซอสนัมบังก็เป็นชื่อเมืองชื่อซอสของญี่ปุ่นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเขาบอกนะ ก็ โทษทีแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ก็เดี๋ยวใช้มือเลยนะคะไม่ไม่ใช้ช้อนเอ้ยไม่ใช้ นี้ละไม่ไม่ใช้ไม้ละ จะใช้มือแล้วลองชิมดูเลย เสียงก็จะดังหน่อยนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้เวทีนะคะก็อย่างที่เห็นนะนี่นะเห็นไหม เขาก็จะมีการแสดง โอ้นี่ยังร้อนอยู่เลยนะคะร้อนอยู่เลย เดี๋ยวลองกินดู ซอสอร่อย เหมือนซอสน้ำสลัดงาญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเปรี้ยวๆหวานๆเค็มนิดๆอันนี้อร่อยแล้วก็ ไก่ชิ้นใหญ่มากร้านนี้จะคุ้มเพราะว่า กล่องเนี้ยมันสามชิ้นเขาขายอยู่ห้าสิบห้าบาทก็ถือว่าถูกสำหรับเมื่อเทียบกับ แถวๆนี้นะคะก็ร้านเนี้ยถูกมากขายของถูกแล้วก็ชิ้นใหญ่เบิ่มเลย นี่อร่อย ลิปติดนิ้วอีกแล้ว นะคะ มีความชุ่มฉ่ำ ไก่เขาทอดใหม่ๆเลยอะแล้วเราตอนเราไปสั่งเขาก็จะทอดให้ใหม่ๆดูน้ำซอสที่เขาคลุกมันก็ยังมีติดๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
คุณความดีพระบารมีพระองค์ปกจะอยู่
ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ